เวียนไปพบหนมจีนในป่ายางจาน 20 บาทนี่เธอว่า ชุด 70 บาทเธอ เขาให้มาครึ่งโลเลยนี่ ราคาดีนัด ไก่ทอดคือยกปุ๊บหมดปั๊บเลยนี่เธอ ได้ร้อนๆ ทุกโต๊ะเลยเธอว่า มีน้ำแกงทั้งแบบหวานแบบพริกแบบไม่ใส่กะทิ ใส่กะทิ แกงไตปลาให้มีทั้งเพเธอ ถึงหรอยทุกน้ำแกงเลยนี่เธอ ถ้าสั่งเป็นชุดนั้นเธอสามารถเติมน้ำแกงได้เลยเธอ คุ้มนัด ฉันสั่งมาเป็นชุดครึ่งโลเธอว่า เสิร์ฟมากับน้ำแกงสี่น้ำแกงเลยเธอ มีเครื่องเคียงทั้งผักดอง ผักลวกที่ปลาตัวเล็ก หรอยมากเธอ ปลาตัวเล็กสุดยอดเลยเธอ แลตะเส้นเขาน่ากินมากเลยเธอ เส้นสดเลยนี่เธอ ราดกับน้ำแกงเคยได้แรงอกปรือเธอ ไข่ต้มก็คือพอซ้ำกินเลย ผักให้มาเป็นถาดๆ เลยนี่เธอ ไอ้คลดไก่ได้แรงปรือเธอว่า นี่เธอแลกินกับยอดหญ้าโหย ไอ้นี่ยอดอะไรแล้ว ยอดจิกเธอ ถึงนี่ยอดทำมังน่ากินเพ ผักบานๆ นี่เธอ นมหวานก็ยังนะเธอนะ ไอ้ทั้งลอดช่อง เหนียวเปียก ไอติมบอกมีเพเลยเธอ ไอ้นี่ของกินเล่นเธอ ทั้งเผือกฉาบ หัวมันฉาบ ถึงนี่หนมดอกจอกเธอ ถึงกล้วยฉาบก็มีเธอว่า สินค้าชุมชนก็ยังพวกลูกปรากดอง ไรแบบนั้นเลยเธอ ถึงร้านก็บรรยากาศน่านั่งปรือนี่เธอ ปิดเฉพาะวันอังคาร เปิดตั้งแต่ตี 9 หัวเช้า ปิดตี 4 หวันเย็นเธอ ไปตะเธอ